ไกลไปยิงไม่ถึง ฮะ What the fuck What the fuck What the fuck เครื่องบิน <laughs> เครื่องบิน What the fuck อยู่ดีเครื่องบินก็หมุนตีกาเฉยเลยโอ้ยชิบหายไม่มีนี่ละ What the hell เกมบั๊กเหรอ <laughs> เครื่องบินเป็นไรเกมบั๊ก จรวดผมเบาครับยิงมาเลยครับ ป๊อปป๊อ จะตายแล้วอีกเดียว อีกนิดเดียวลุมมันลุมกระทืบ ตายเรียบร้อยโอ้โหโคตรอื่นเลย ใครแรงเหมือนกันมา เรียบร้อยตายหนึ่ง <laughs> โอเคกับสวัสดีนะครับผมนะอยู่ในเกม Modern Warship นี้เคยนะวันนี้ผมก็กลับมาทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จเลยกันนั่นก็คือโปรเจกต์เล่นเรือทุกลำทุกประเทศตั้งแต่อเมริกาจีนรัสเซียนี่เองครับทุกประเทศเนี่ยอย่างว่าเอาเรือที่ผมมีเท่านั้นนะ อันไหนเรือที่ผมไม่มีไม่ผมไม่ ไม่สามารถเอามาเล่นได้นะก็ขออภัยด้วยจริงนะผมจะเล่นเรือลำที่ผมเท่าที่ผมมีแล้วกันเนาะอย่าว่ากันนะ <laughs> มาทำโปรเจกต์ต่อไปวันนี้ผมก็จบแล้ว tier 1อ่ะจะไปเรือเล่นเรือ tier 2นะฮะ ซึ่งเรือ tier 2เป็นเรือที่ก็เยอะอยู่พอสมควรเลยนะไม่ใช่น้อยๆก็เยอะมีมันหลายลำนะเนี่ยเอาให้ดูแล้วกัน มีเรือมีอะไรบ้างอเมริกา อาดิเบอร์แล้วก็ตื้อคิชเรือคิช น่าจะมีแค่นี้นะ แล้วก็เรือทุกบินมีแล้วก็เรือน้ำนั่นเรือนี่ของอเมริกาน่าจะมีแค่นี้นะของ tier 2นะ โอเคเราจะมาเล่นเรือ USS FFG X นี่เองเป็นโปรเจกต์ที่มีอยู่จริงนะครับมีอยู่จริงและก็กำลังสร้างอยู่และเรือนี้จะเข้าประจำการในปี 2570ถ้าผมหาข้อมูลมานะถ้าจำผิดนะอยู่เข้า 70หรืออีก 3 ปีหน้าตอนนี้เราอยู่ปี 2567 หรือ 3 ปีหน้าที่จะเข้าประจำการแล้วครับเรือลำนี้นะเห็นเขาจะใช้รุ่นเก่าด้วยแหละถ้าจำผิดนะผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ละเป็นรุ่นเก่านะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่อเมริกากำลังสร้างอยู่นี่เองนะ ก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีนะเพราะว่าเรือใหม่ๆหลังๆเรือเก่าที่ปัจจุบันก็ใช้อยู่คือ USS Adibert นะเรือที่อยู่เก่ามากแต่ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะแล้วก็เรือนี้ก็เป็นเรือใหม่นะครับมาจะมาดูส่วนอาวุธกันบ้างนะอาวุธก็ตามนี้ครับผมเซตไว้นะครับ ใช้ของเกาหลีใต้สองอันเลยแล้วก็ของจีนไอ้ของจีนอะไรอินเดีย ก็ตามนี้นะอาวุธ ปืนธรรมดาทั่วไปฮอใช้ SE 22นะฮอเร็วเรืออัตโนมัติแล้วก็ต่อต้านอากาศเป็นเรือที่ต่อต้านอากาศแค่อันเดียวเองโคตรน้อยเลยนะ ที่มันมีอันนึงคือจรวดอันนึงเอากดผิด <laughs> กดผิด ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะ เดี๋ยวเขาจะผิดผมแนะนำใช้ MK26 ดีกว่านะเพราะว่ามันยิงเป็น2 burst ดีกว่าจรวดนะ เดี๋ยวผมว่าเปลี่ยนอันดีกว่าใช้มั่งดีกว่าไม่ได้ใช้เลย MK26 เนี่ยเป็นจรวดต่อต้านอากาศนะ นี่มา2 burst อะถือว่าเรื่องดีมาก เปลี่ยนก่อนกันเป็นสดๆไปเลย เดี๋ยวก็อัปเกรดเลยกัน โอ้เรือนี้ ไม่ <laughs> ค่อยได้อัพอะไรเลย อัพหน่อยแล้วกัน โอเค อัพแค่มันแค่นี้พอก่อน เดี๋ยวก่อนจะไม่ได้เล่นซะก่อนนะ ส่วนเรื่องอาวุธก็ตามนี้ก็ตามที่ผมเซตไปเลยก็ตามนี้นะ มีจรวดเกาหลีใต้มีมาส่งเบิร์ด แล้วก็ส่งเบิร์ดเหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็อินเดียหนึ่งนะที่อินเดียมัน reload ช้านะ มันก็ดำติเฉยเอายิงน้ำเม็ดเล่นๆนะ ก็ตามนี้นะจรวดโคตรเยอะเรียนดูจิตด้านหลัง <laughs> แสดงจรวดนะไอ้สองลำนี้ไม่ได้ทำรวมทำแยกไว้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ โอเค ไปลุยครับ let's go ครับ มา โว้ว เล่นเรือ tier 2 What the hell เดินเร็วอีกแล้วเหรอ เจอทุกที่ ไปไหนก็เจอ ผมจะโดนเปิดสบัดก่อนไหมเนี่ย First blood มาไม่ได้แค่เกมมานานแล้วทำโปรเจกต์เสร็จดีกว่านะ โปรเจกต์ค้างคาเลสเตก็ไม่ได้แค่ที เอาให้เสร็จสักอย่างหนึ่งเถอะ บอกไม่เหมือนบอกตัวเองอะไร จำได้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรือเกาหลีใต้แม่งคนดูน้อยเฉยเลยอ่ะ โหเซ็งมากอ่ะ แต่คนเนี่ยถือว่าน้อยมากเลยนะ แค่คลิปอื่นไม่น้อยขนาดนี้เนี่ย งงมากเลย อะไรกันไม่เนี่ยเอาอันนี้ไม่ ยิงไปเลยครับ สแปมจรวดแล้ว ยิงขึ้นฟ้าครับ เอาตายครับ เรียบร้อยนะฮะ เพื่อนเราไปบุกนี้เหรอ เอาเลยเหรอ เอาอีกแยะ <laughs> ชนกันอีกแยะ เรียบร้อยตาย เอาอีกแล้วนะ <laughs> ฉันชอบขับชนตลอดเลยไม่เข้าใจกัน เอาอยู่เลนหลังเราเลย เอาเรือรัสเซีย รัสเซียมีตอมโด แต่เราเรือไม่มีตอมโด ของเราจะพัง หนีไม่ได้ โอ้ ยิงจากไหน โอ้มาทางไฟว่ะไม่เกิดนี้พอดีเลย เฮ้ยมันเห็นแล้ว จับบันไฟแล้ว ต้องขับเรือหนี คิดเฟี้ยวเหรอเพื่อน คิดเฟี้ยวเหรอเพื่อน หลบได้ ไปนู่นละ ติดหมดเลย เอาแล้วไว้กันแล้วชนกันแล้ว ปั้ง เอาไม่โดน นึกว่าโดน มันขับหนีไปไหนแล้วนะ เรือนั้นตายแล้วเหรอนะ ทำไมมีเรือทุกบิน มีอะไรยิงอยู่นะ ซิ่งมันเลย ฟังแล้วก็ไปบวกมั่งดีกว่าไปบวกฝั่งอื่นดีกว่า เดี๋ยวไปบวกนี้ เดี๋ยวมันจะใกล้เกินไปนะ เดี๋ยวโคตรไกลเลย เดี๋ยวกลับ เข้าตัวดีอยู่นะเรื่องนี้ เดี๋ยวหัวที่สองโปรเจกต์กำลังสร้างอยู่ ต่อแสง แต่ละลำอยู่โคตรไกลเลย อยู่ไกลไปยิงไม่ถึง ฮะ What the fuck What the fuck What the fuck โชว์เทพ เอาอะไรขึ้นเตือน What the fuck เครื่องบิน เครื่องบิน What the fuck อยู่ดีเครื่องบินก็หมุนตีกาเฉยเลย เฮ้ย What the hell เครื่องบินโชว์เทพ โอ้ยชิบหายไม่มีนี่แหละ What the hell เกมบั๊กเหรอ เครื่องบินเป็นไรเกมบั๊ก โอ้เกมอยู่ดีก็เกมก็บั๊กเฉยเลย ไม่ใจเรือเร็วเลยวะ เครื่องบินมาแล้ว ปล่อยไฟไม่ทัน สู้เอหรือ F-15 วะนะ ว้าวไม่มีเลือด เจอละเริ่มทุกบิน เปิดก่อนได้เปรียบ สะดุดช้ามากเลยของ เกาหลีใต้ ชนแม่งเลยกันปีชีแม่งชน มัมเขาให้ ไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย ดูนี่ยิงเลือดครึ่งหลอดที่ค่อยชนดีกว่า ไม่พังด้วยโอ้โห อ้าว ดัชช็อต โอ้ shit man ฝั่งมันมีเรือเร็วอะเรือลำอื่นไปไหนหมดเนี่ย เรือเร็วเรือเร็วสองสำคัญเลยนะ อีกแค่ มันก็เร่งจังเลย จนทุกวิ่งฝั่งนู้นอะ ไล่ยิงไม่เลิกเลย เครื่องบินนี่ต้องไล่ล่ามหน่อยมั้งเนี่ย นี่คือมันอยู่โคตรไกลเลยใครจะตามทัน เพื่อน ยิงใส่ โดนเต็มๆอ่ะ เดี๋ยวเขาคู่ศัตรูแล้ว เอาเครื่องบินพังเลยหอพังแล้ว อิตาลีเหรอเรืออิตาลีเหรอ เอาเรือเร็วเอาใช่ไหมอย่าแย่งผลงานเกือบโดน พูดเดียวกันเปล่าวะพูดอย่างพูดเดียวกันนี่หว่า ชิงใครมาละ เรียบร้อยได้คิวตัวนึงเอานั่นไงไม่ชื่อกันเอง <laughs> ว่าแล้ว มันต้องอย่างนี้ ทำไมเล่นเรือ tier 2เนี่ยทำไมต้องเจอไอ้พวกนี้ทุกครั้งเลยเรือเร็วเนี่ย อันตรายนะเจอละ เจอกันแล้ว ยิงไฟ ยิงไฟ เราฟิแฟกเราเป็นสเต็ปสเต็ปสเต็ปพี่เคดีเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อน ชนไม่โดน ชิบหายแล้วมันมาหาเราแล้ว มันหาเรา มันกำลังมาหาเราโอ้โดนยิง โอ้โหโห จะรอผมอ้าวตายก่อน <laughs> ไม่ให้ชนหรอก โดนลุม อะไรกันวะเนี่ย <laughs> มาดูกันต่อ เฮ้ยคนนี้เรือรัสเซียฝั่งเราไม่มีเรือเร็วนะหวังว่านะ โอเคไม่มี อ๋อไอ้คุณลุงยังไม่เกิด ไปเพื่อน ปล่อยหอไปแล้ว <coughs> เอ้าเชิดไม่มีต่อต้านเรือดำน้ำเลยนะผมไม่ได้เอามา เดี๋ยวนี้ไม่มีมันไม่มีตรงโดเลยมีแต่จรวดอย่างเดียว อย่างนี้ก็ละ เราจะไม่ไปจุดศาสตร์อะไรกันนะตรงกลางเสียงตายไปเดี๋ยวเราลุมกินโต๊ะ เราจะอ้อมแล้วครับ ไปละปะโดนเต็มๆเจ้านี้ใช้ดีมากเลยดูที่เราเร็วอยู่เหมือนกัน แต่แค่ตอนนั้นแค่มันน้อยนั่นแหละ อะไรเพื่อนแล้วรัสเซียเหรอ โอ้โหโคตรเร็วเลย โอเคเอาในควัน มันติดไหมเนี่ย แต่เราเริ่มทุกบินอยู่ฝั่งโน้นเลยดิ โซน่าโอเคได้อยู่ โซน่าไกลขึ้น เจอตัวละยิงไปเลยครับ เติมน้ำ แม่งดำน้ำมาละ ไม่มีต่อต้านเรือดำน้ำ โอ้โหโดนเลยวะเนี่ย เออมีด้วยว่ะมีฮอเราด้วยเอาเราต่อต้านเรือดำน้ำ เราไปจัดการอันนี้ดีกว่า เราเริ่มทุกบิน เรือบินเรือทุ่งอันตรายนะ ปวดปวดเลย สองคนหูไป สองคนหูไป เครื่องบิน อย่านะ อันนี้มันฮอเอ้ยเครื่องบินนี้ดีกว่าของอังกฤษจำชื่อแล้วผมจำชื่อฮอเครื่องบินนี้ลำนี้ไม่ได้ ของอังกฤษแล้วมันโคตรเครื่องบินโคตรเก่าเลย เห็นเขาว่าเรือเครื่องบินนั้นเป็นเครื่องบินเป็นลำแรกของโลกปะที่เขาบอกว่าแนวดิ่งแบบนั้นได้ ที่แบบแนวดิ่งได้ ของอังกฤษนะจำชื่ออะไรแฮร์ริเออร์ปะจำชื่อไม่ได้ โอ้น้อยมากอะคือมีแบบเนี้ยมีแค่ยิงคือยิงลูกเบิดกับปืนกลเท่านั้นแหละ เสือไม่มีอะไรเลยจรวดไม่มีอะไรเลย เอาใช่ไหมพังแล้ว ขับหนีเนี่ยขับหนีเนี่ยแล้วมันรู้แล้วแหละ ว่าผมจะไล่ล่ามัน แล้วก็ถึงจุดหมายด้วย ลูกบิน ไปไหน ไปไหนเพื่อน ทำไรลืมทุกบินก่อนเลยหลับแรก ยิงไปเลยสแปมจรวด โอ้ค้างค้างค้างอะไร ปัดควันก่อน เนี่ยทะลุควัน <laughs> ไม่ต้องไปไหนเนี่ยทะลุควันเลย ควันนี้ดีคือ ดีตรงนี้แหละ ยิงไปเลยจรวดอินเดียไปแล้ว ปะ ไม่ต้องรอดไม่ต้องรอด ไม่ต้องรอดไม่ต้อง ไม่ตายเดียวกูคนอื่นเลย ไม่เติมเลือดมาที่ไหนก็ว่าอยู่ อุ้ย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  ปล่อยไฟอีก โอ้โหจริงวะ จะลุกผมบอกครับยิงไปเลยครับ ป๊อปป๊อ จะตายแล้วอีกเดียว อีกนิดเดียวลุมมันลุมกระทืบ ตายเรียบร้อยโอ้โหคนอื่นเลย อีกจริงๆใช่ไหมตอมโด นี่ใส่ตอมโดเหรอเพื่อน นี่ใส่ตอมโดเนี่ยเฮ้ยชนเฮ้ย อุ้ยเกือบชน มาเหลือใครแรงเหมือนกันมาวัดกระเป๋าวัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวน้ำไม่เอาเฮ้ย ใครแรงเหมือนกันมา เรียบร้อยตายหนึ่ง <laughs> ใครอยู่ใกล้ไหมเนี่ย กูเยอะไปนี่เยอะไป เอาเพื่อนมาช่วยไปดีเลย นั่นแหละสวยเอาเรือทุกบินเรือน้ำมาอีก เว้ยชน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  เติมน้ำเพื่อนโดนตมโดไป จากการเติมน้ำก่อนระดับแรกยังปวนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดำน้ำแล้ว โอ้จะตายเอา เราจัดการเรือบรรทุกเครื่องบินก่อน เฮ้ยใจแจมดิ ไปที่อื่น สุดช้ามากเลย <coughs> จะเรือบรรทุกเครื่องบินก่อนเลยแบบแรก ตัวนั้นจะปวด ทำอะไรเรือบรรทุกเครื่องบินก่อน <laughs> จะตายแล้วเรียบร้อยตายพอดีเลยได้คิว <laughs> Good job เร็วเร็วเร็ว รีบโชว์ ยิงนิวเคลียร์ไป มันมีเรือดำน้ำ เกิดอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่แล้วนี้ เพื่อนมีตอมโดเพื่อน บนฝั่งเราก็มีเนี่ย บอก20,000โหเกือบตายละอีกนิดเดียว เดี๋ยวปล่อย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  เอาเรือไปดิ ศัตรู ยิง อดีเบิร์ดนะเพื่อนมาเรือรุ่นใหม่เรือรุ่นเก่าใครเหนือกว่ากันมา วันนี้เล่นอยู่เป็นๆวันนี้ <laughs> เรียบร้อยตายครับ โดนน้ำละ ปล่อยฮอ เรือนี้ผมยังไม่เจ็บเอาโดนน้ำละ ไม่เป็นไรได้อยู่ สองคนหูไป กินแล้วหล่อขึ้นโอ้ โอ้มันชอบสาล่อมันช่างหอมหวานเหลือเกิน ยิงไปแล้ว ยิงไปเลย ยิงไปเลยนั่นแหละ ยิงไปเลยเรียบร้อยจบ ที่หนึ่งเปล่าเนี่ยน่าจะที่หนึ่งแหละเห็นว่าแวบ โอ้ ล้านบาท โอ้ถือว่าเป็นเรือที่ใช้ได้เลยนะเน้นบุกอย่างเดียวครับเน้นบุกอย่างเดียวเพราะว่าเป็นเน้นแต่จรวดโคตรเยอะเลยเรือ tier 2นะโอเคก็จบไปแล้วครับในเกม Modern Warships เล่นเรือ USS F F ไอ้ใช่แล้วเอาใหม่ USS FFG(X นี่เองนะเป็นเรือที่กำลังจะเข้าประจำการจริงๆแล้วนะอีก3 ปีข้างหน้าเองครับเป็นเรือที่ใช้ได้เลยนะ ก็ถือว่าแบบเป็นเรือที่สองผมแนะนำเป็นแนะนำเรือลำหนึ่งเลยนะเพราะว่าอาวุธก็เยอะแต่ข้อเสียคือต่อต้านมันก็จะอันเดียวนะน้อยมากคูณหนึ่งเองนะ แต่พอแนะนำอย่าไปบอกตรงๆกันดีกว่าไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าเพราะว่ามันค่าต่อต้านค่าจะน้อยนะโอเคก็จบแล้วกันนะเจอใหม่คลิปหน้าก็ขอให้คนดูเยอะๆนะครับก็หวังไว้อะไรนะช่องผมจะได้แบบคนดูมากขึ้นเพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่ผมก็คิดมาเองแล้วก็ คิดนานแล้วก็กว่าจะได้ทำก็หลายวันนะ ก็มีช่วงนึงที่กระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะบางครั้งนะ ก็ตามนั้นนะก็เจอใหม่คลิปหน้า เจอกันโชคดีครับ